No บวกคำนาม ตามหลังกริยาบวก not หมายความว่าอะไรอ่ะ หมายความว่าทุกคนคะ ถ้าวันหลังเจอข้อสอบที่มีคำว่า no และคำว่า not ที่แปลว่าไม่เหมือนกันนะคะ ให้เธอจำไว้เลยว่า no บวกคำนาม ตามหลังกริยาบวก not ก็คือ no จะบวกคำนามเสมอค่ะ และคำว่า not จะอยู่ระหว่าง verb สองตัวนะคะ มาลองดูข้อสอบของจริงกันดีกว่าค่ะว่าจะออกประมาณไหนนะคะ There is ขีดค่ะ reason to postpone the meeting นะคะ ไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องแบบไปเลื่อนการประชุมค่ะ ตอบ no หรือ not ดีคะเรามองอย่างนี้คำว่า reason แปลว่าเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นคำนามค่ะ แสดงว่าท่องว่า no บวกคำนาม ตามหลังกริยาบวก not แสดงว่ามีคำนามตามหลังต่อคำว่า no บวกคำนามคำว่า no ค่ะ ข้อต่อไป the manager will approve the proposal without reviewing it first นะคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนดีคะ เธอมองคำว่า will ค่ะ และคำว่า approve ที่แปลว่าอนุมัตินะคะ มันเป็น verb ทั้งสองอันเลยนะคะ will อยู่หน้า will อยู่หลังค่ะ แสดงว่าตามหลังกริยาบวกคำว่า not ก็เป็น will not approve นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหลังนะคะจำไว้เลยนะว่า no บวกคำนาม ตามหลังกริยาบวก not นะคะ อยากเก่งด้วยเทคนิคแบบนี้นะคะ เธอมีอีกเยอะมากค่ะ กดติดตามเพจนี้ของครูดิวนะ